ภาพมาแล้วครับท่านผู้ชม Good Morning ครับวันนี้ท่านตื่นแล้วหรือยังถ้าตื่นแล้วขอให้ท่านไปคุยกับเฮียกังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยนะฮะดึกๆแบบนี้บางคนก็ยังมืดอยู่นะฟ้ายังไม่สว่างแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกเลยว่าเอ้ยเราคงนอนไม่หลับแล้วแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพฤติกรรมนี้ไปเรื่อยๆอะไรจะตามมา
พฤติกรรม ก็ มันก็ต้องมีโรคไข้เจ็บที่ตามมาเนี่ย
เช่น
เอาก็หย่อนสมรรถภาพทางเพศ
มันจะมาเอง
แน่นอนอายุถึงมาแน่นอนนะ
อายุถึงมาเลยใช่ไหม
ได้มาแล้ว
อายุประมาณเท่าไหร่มันจะเกิด
จริงๆอยู่นี่วัยอายุน้อยมากที่คลินิกเราเจอคนที่อายุ30กว่าก็มาแล้วนะ30กว่ามันก็มีปัญหาแล้วนะ
มันเป็นเพราะเราสะสมตอน20กว่าไว้
ใช่คือมันช่วยเหลือตัวเองมากเกินไปก็ถือว่าใช่
การช่วยเหลือตัวเองมากเกินไปทำให้เราหย่อนสมรรถภาพเลยครับ
มันก็จะ ใช่มันอ่างออกแน่นอนแล้วมันจะมีปัญหาเนี่ยก็คือทำให้ถึงเวลามันหลั่งเร็วมันกลายเป็น PE ไป เดี๋ยวร่างกายมันก็เสียไปอ่ะก็มันมาจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
ครับ
ก็ยังไม่ได้พูดหมดเลยไม่เยอะ
เอามีอะไรบ้าง
ปาร์กินสัน
ปาร์กินสันโรคสั่นๆ อายุเยอะแล้วก็เป็นพาร์กินสัน
มี
อันนี้คือเสื่อมสมรรถภาพแน่
มันมาเกี่ยวกับสมองไง
อ๋อ
เกี่ยวกับสมองเดี๋ยวอย่างโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติของตัวหนึ่ง ไอ้คนไข้ที่คลินิกเรามีคุณมารักษาเนี่ย
ครับ
โรคสะเก็ดเงิน เด็กเขาก็มีปัญหาทางสมรรถภาพทางเพศ ทีนี้เราหมอเราเอาไปรักษาให้เขาผ่านการรักษาไม่ได้รักษาสมรรถภาพทางเพศนะ
เรารักษาที่
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันกับผิวหนัง
ใครกระตุ้นใครพิษใครการอะไรให้มันออกอ่ะ เมื่อให้มันรักษาภูมิคุ้มกันตัวนี้ผิวหนังหายสมรรถภาพทางเพศมันก็คืนมา
อ๋อ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปกินอะไร ซึ่งเมื่อก่อนน่ะเขาก็ไปกินยากระตุ้นนี่แหละกินยากระตุ้นกระตุ้นเสร็จแล้วมันก็ ผิวหนังยิ่งไปกันใหญ่เลย ยิ่งมาแรง
ก็ยากระตุ้นส่วนใหญ่อะถ้าแปลเป็นภาพแผนไทยมันเป็นฤทธิ์ร้อนน่ะ
ใช่เลือดร้อนเลือดเดือดอะไรอย่างนั้นน่ะ
พอคราวนี้ไข้พวกนี้มันเป็นความร้อนอยู่แล้ว เพราะงั้นมันก็จะทำให้ดันความร้อนออกมาก็พุพองมากขึ้น
ใช่ เพ <coughs> ราะว่าฉะนั้นคุณอยากจะรักษาปัญหาเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศของคุณคุณต้องรู้ที่ร่างกายคุณมีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าเพื่ออาจจะคุณไม่ได้เป็นปัญหานี่โดยตรง
ครับ
คือปัญหาอย่างอื่นทำให้คุณมีปัญหาตัวนี้
ครับ
เนื่องจากว่าคุณถ้ารักษาปัญหาอย่างอื่นหายไอ้นี่คุณก็มันหายด้วยธรรมชาติของเขาเลยล่ะ
ครับ
อีกโรคหนึ่งก็คือ ต่อมลูกหมาก อย่างเช่นต่อมลูกหมากอักเสบเอ่ยต่อมลูกหมากโตเอ่ยพวกนี้ กระเพาะปัสสาวะมีปัญหาเอ่ย มันจะมีผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศ อันนี้คุณก็อย่าไปกิน เรื่องกระตุ้นเลยคุณต้องไปรักษาโรคที่คุณเป็นให้มันดีซะก่อน เดี๋ยวถ้าคุณมีปัญหาพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำให้คุณกินพูดไม่กินหรอกกินแล้วมันก็ช่วยได้
เท่านั้น
แป๊บเดียวอ่ะแต่ตรงเหตุที่คุณเทจริงคุณไม่ได้แก้นะอาจจะทำให้คุณอักเสบมากขึ้นนะ คือของเสียค้างไว้อยู่ร่างกายมากขึ้นคุณก็จะ โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถามก่อนแม้แต่คุณไปซื้อที่เสริมอาหารบอกว่า เอ้ยไม่มีพิษภัยอะไรนะแต่ผมคิดว่าคุณไม่ควรไปกิน
อืม
<coughs> ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
อืม
ของผู้ชายนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ฮอร์โมนเพศชายคุณหย่อน
เทสโทสเตอโรน
ถ้าฮอร์โมนเพศชายหย่อนคุณก็ไป รักษาให้ฮอร์โมนเพศชายให้มันแข็งแรงขึ้นก่อนดีกว่าคุณไป <coughs> กินยากระตุ้นโดยตรงนี่ทำให้เราพูดอยู่ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาหมุนไปหมุนมาพูดคือคุณต้องรู้ไง
อืม
คุณต้องเป็นคนไข้ที่ดีไง
อืม
ถึงจะรู้ว่าไอ้วิธีการรักษาดีที่สุดสำหรับคุณมันคืออะไร
อืม
อย่าไปอ๋อผมมีอาการอย่างนี้คุณไปกินยาอย่างนี้ผมมีอาการอย่างนี้ไปกินอย่างนี้อันนี้มันไม่ใช่วิธีการรักษาที่ดี ไม่ต้องจบนะ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องสิ่งภายโลกต่างๆแล้วก็ อวัยวะของเรามันทำไมเกิดอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการดูดบุหรี่จะทำให้สมรรถภาพทางเพศหย่อนโอ้โหทีนี้ไม่สู่การเลยผู้ชายไม่สู่การในอเมริกาว่าเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้จริงๆเพื่อจะให้ประชากรสูบบุหรี่ให้มันน้อยลงเขาก็เขียนอย่างนี้
อืม อืม แล้วมันจริงไหมอ่ะ
จริง
อ๋อ
จริงสูบบุหรี่มันก็คนสูบบุหรี่นะมันก็ทำลายสุขภาพหลายอย่างนะไม่ใช่เฉพาะเพศอย่างเดียวใช่ต่อไปนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ อารมณ์จิตใจแหละ ความเครียดคุณก็เป็นไปได้สูงเลยมีปัญหาก็ทะเลาะกันภรรยาคุณก็ใช่ไหม
ไม่อยากนอนกับภรรยา
โอ้มันก็มีปัญหาแน่นอนใช่ไหมก็ตึงเครียดอะไรอย่างนั้น
ก็เลยต้องไปออกไปนอนข้างนอก
แต่มันเขาเรียกว่าไอ้ภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าภาวะหย่อนทางสมรรถภาพแบบเลือกปฏิบัติ
จะบอกว่า
เลือกปฏิบัติ
เป็นเฉพาะกับภรรยาใช่ไหม
บางคนอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนอ่ะ
บางคน
อันนี้ถือว่าโลภหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้บางคน
คืออันนี้เขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติอันนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโลภจริงๆหรอกมันไม่ได้โลภจริงเป็นของปลอมเจอแฟนตัวเองมันก็ไม่อยากอ่ะ
อันนี้มันเป็นความคิดแบบว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ใช่โรค
อันนี้ถือว่าหรือเปล่าแต่ว่ามันก็อ่อนอ่ะ ใช่ไหม ในสถานการณ์อย่างนั้นมันก็คือ ใช่ไหมเราก็ต้องหาสาเหตุดี
ไม่แข็งแรงกับภรรยาแต่ไปแข็งแรงกับคนอื่น อย่างนั้นป่ะ
อันนี้เราไม่แนะนำ
ซึ่งอันเนี้ย
ไม่ดี
มันเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าคุณอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นหัวใจในการแก้ไข เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำ
ใช่
เพราะเมื่อคุณติดใจคุณจะกลายเป็นคนสัมสอน
ใช่
และคุณจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่าย
ใช่เพราะว่ามันก็คือความอยากในร่างกาย คือผมเชื่อว่าภรรยามันก็เป็นสุดที่รักแล้วล่ะมันมีความรักเราถึงจะแต่งงานกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าเลือกปฏิบัติ มันก็คือความโลภของคนนี่แหละนะนี่เราเล่าให้ฟังนี่คือของผู้ชายนะ ผู้ชายเราก็ <coughs> เข้าใจมาดูเยอะแล้วล่ะ เราก็อยากจะทราบมันก็กลับไปรู้ความหมายเราพูดเยอะขนาดนี้เกี่ยวกับผู้ชายสมรรถภาพทางเพศนะคือเพื่อจะให้คุณรู้ว่า คุณมีปัญหาในการแข็งตัวในการ ยุ่งกับภรรยาไม่ได้นะไม่ได้มาจาก อวัยวะของคุณอ่อนอย่างเดียว ไอ้นั่นมันคืออาการ
อาการปลายทาง เราควรไปค้นหาต้นทาง
ถ้าคุณหาโรคอะไรได้จริงแล้วคุณก็ไป รักษาให้โรคนั้นมันให้ถูกต้องซะ เดี๋ยวถ้าคุณมันเป็นกินยาผิดปกติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าใจปัญหาของเราผมก็ไปแก้ไขปัญหาจุดนั้นซะ ไม่ใช่บอกว่าอะไรผมก็ไปซื้อยาที่ไม่รู้มาจากอีหนูอีแหน่ซื้อของถึงมารับประทานเสร็จแล้วก็เกิดอันตรายที่หลัง นะอันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะต้องพี่ก็ต้องพยายามแผ่เพออกไปนะให้ทุกคนมันรู้
อันดับแรกผมต้องบังคับตัวเองให้ได้ก่อนนะ
ต้องบังคับตัวเองว่าอย่าเลิกปฏิบัตินะให้ปฏิบัติเฉพาะตัวเท่านั้นนะ อย่าไปเลือกคนนู้นคนนี้ทำให้ความโลภของเราความอยากมันเกิดขึ้น
คือส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งเลยอ่ะต้องบอกยอมรับก่อนนะบางทีคนส่วนใหญ่ก็ ดูมือถือนี่แหละ ไปดูคลิปบ้างไปดูอะไรบ้างไปเพื่อนส่งมาในไลน์กลุ่มไปอะไรพอไปเสพเรื่องพวกนี้คุณก็เกิดความฟุ้งซ่าน
โอ้ อันตรายหนัก คือในปัจจุบันเขาคิดคนแล้วคนที่รู้ของพวกนี้เนี่ย ไม่ควรรู้นะ มันจะทำลายประสาทนะเพราะตอนที่รู้เนี่ย เราจะหลั่งสารออกมาหลั่งสารออกมาทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นน่ะ มีความสุขตื่นเต้นมัน แต่ไอ้หลังพวกนี้นะคุณจะติดมันจะติดยานี่แหละคล้ายๆมันติดยาเสพติดอย่างนั้น คนที่ชอบดูไอ้พวก
คลิปโป๊
อะไรเนี่ย
ในมือถือ
อย่าไปดู ดูแล้วคนจะติด ติดแล้วมันจะทำให้คนประสาทมันเสียหายได้เพราะว่าหลั่งเรื่อยๆหลั่งเรื่อยๆหลั่งจนถึงหลั่งทุกวันอ่ะหลั่งเขาไม่มีอะไรดูหลั่งไปจนถึงคน หัวใจก็มีปัญหาฮอร์โมนก็มีปัญหาอวัยวะเพศมันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณรู้เสร็จแล้วคุณต้องทำอะไรต่อไปคุณก็รู้เนี่ยอย่างผู้ชายทำอะไรจงเกินอย่าเกินไป <coughs> เดี๋ยวคุณจะกลายเป็น PE ไป
เยอะเกินไปคุณก็ไม่แข็งตัว
เดี๋ยวก็กลายเป็นแข็งไม่แข็งตัวไม่ได้เป็น DE ไป ED ไปอะไรอย่างนั้นนะ
หรือไม่ก็หลั่งเร็วอะไรพวกนั้น
หรือว่าคุณจะติดยาเสพติดในสมองตัวเองมันสั่งให้อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่ควรนะ
เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนประกอบที่เราควรจะระมัดระวังนะครับเหตุของที่มาในการที่เราจะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไม่ราบรื่นไม่มีความสุขหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสมรรถภาพและความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยา
สำคัญที่สุดจะทำลายสุขภาพของตัวเองจิตใจทำลายตัวเองหน้าที่การงานของตัวเองคงจะพังด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
นี่คือคำเตือนจากไทยรักสุขภาพวันนี้ขอบคุณเฮียกังครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมด ยังไม่จบแค่นี้ ฝั่งผู้หญิงล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ